สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวคอร์สเรียน Follower to Business ของครูเนยนะคะ ซึ่งหลังจากที่แจนได้เรียนมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการโดดเรียนบ้างบางครั้งนะคะ เพราะว่ายุ่งมากช่วงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรียนเลยเนี่ย คือเหมือนเรารู้ว่าเอาเรียนคอร์สนี้เนี่ยเราเอาไปทำอะไร เอ่อจุดมุ่งหมายของเรา เอ่อคนที่เราจะได้รู้จักว่าคนที่เราจะขายงานให้เนี่ยเป็นยังไง เป็นใครทำอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีความ เออเหมือนเป็นการวางแผนต่อยอดไปถึงการวางแผนด้านการทำธุรกิจของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังเริ่มที่จะทำเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจแนวไหนก็ตามจะเป็นเพจขายของหรือจะเป็นเพจวาดรูปก็ตามเนี่ย ก็อยากให้ลองเปิดใจมาเรียนคอร์สนี้ดูค่ะ เพราะว่าสำหรับแจนด้วยราคาเท่านี้แจนว่ามันคุ้มแล้วมันได้เยอะกว่าที่แจนคาดหวังเอาไว้ค่ะ ก็สนใจก็อย่าลืมไปเอ่อสมัครเรียนได้เลยนะคะ ที่คอร์สเรียนกับ Follower to Business ของครูเนยค่ะ